จานตั้มให้หนังจานตั้ม
ครับ
แล้ว
จุจุจุ
ไม่เห็นเนื้อดอกเดี๋ยวมันสีแดงมันสดอยู่หมดมันสีเหลือง ซื้อมาไว้บ้างทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี้
เนี่ยบังครับ
ก็คอยเอาคนมาไว้เราก็เพิ่นก็บอกว่าซ้อมแล้วขึ้นมากิน
มาสิเฮ็ดลาบ
คือสดตัวเนาะ เฮ็ดโลด2 โลพุ่น
เฮ้ยอัน
สู้เนี่ยไปตัวสู้เนี่ย
โอ้นี่แผนกเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดเจียวครับผม
โอ้นักเรียนมอไหนครับเนี่ย
ครัวแตกแล้วพี่น้องครัวแตกดึกๆก็ผมเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะครับผมซ้อมเสร็จพี่น้องตั้งแต่ซ้อมมามื้อนี้ดึกที่สุดมาจันอยู่
ครับผม
หนักที่สุดเลย
เงาเงา
โอ้นี่จะเพิ่มปล่อยควัน โอ้ จันต่ำหันอยู่พี่น้องไม่เห็นเนื้อหรอกเพราะว่า มันติดเหลืองแน่แน่จาน ไปกินจูน้ำเขาดิ
เขาครับบ้าข้าวเขาก็เดิน
ลูกเขาครับขอควันครับ
ขอจู
ผัดไทยครับผัดไทย
เออ
ยังนี่
จาน ด้วย
สวัสดีครับ ใจเย็นใจเย็น หิวข้าวแล้วเนี่ย
อะไร
ผู้ใดพัก
ไป จุ๊บเจ้า
น้องเต้ยรังสิมันหิวข้าวดีน้องเต้ย
สวัสดีครับหิวข้าวพี่น้องซ่อมมาได้แล้วครับผมโอ้เซียว หิวของครับ
ทีมงานนะครับผม คุณอาจารย์ต้อย ครับครับผม
เฮ้ยบ้านจีลาบเลยแล้วครับ
ไล่แล้วบ่เซียวไล่แล้วบ่
ผู้ใดมีเงินสดแม่มีเงินสดสามหน่อย
ไล่แล้วบ่
เบิ่งทีมงานครับพี่น้อง
ฮะ
จวดจวดนะครับผมจวดพี่น้องจวด จวดรอบดึกนะครับ
เออจะมาซุ่มแล้วเซียว ไล่แล้วบ่ทั้งหมดไล่แล้วบ่
นี่ก็ขอต้องทำอยู่หัวหน้าทีม
ไอ้บอกกับเซียวครับ อาจารย์ใจไอ้สาวน้อยเพชรมันแพงสิได้ไปหากันอยู่สิได้ไปหากันอยู่ ไล่แล้วบ่ทั้งหมดไล่แล้วว่ะ
อาจารย์แมว
สวัสดีครับ
ครับผม
อันมันมี
สุดยอด
ไปที่เราไม่ต้องคุณนะครับ
เก็บบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศไปนะครับ
อา
จารย์นะ
เซียว
โอ้ยคือนิ่งจังมือเนี่ย
เก็บสง
อาจารย์มิก
สวัสดีครับ
กีตาร์ชาแนล
มีกีตาร์ชาแนลครับผม เงียบหายไปนั่นสีลงคลิปอยู่เด้อพี่น้อง
เออลงแน่ลงแน่อย่าห่างหาย เดี๋ยวมันจะผู้ติดตามหายเด้อ
เพลงมันอยู่ในหัวสมอง
เอออดเอาอดเอางาน
งาน
งานก็คือเงินเงินก็คืองาน
เอ๊ะเต็มที่เนาะพี่นิ้งเนาะ
เออเพื่อ FC เพื่อ FC เราด้วย
แมนครับผม
FC แสงทองฟินแลนด์สู้โซไตทีมงานเรา
โอ้ตาย
มื่อนี้เก็บ เที่ยงคืนกว่าได้มื่อนี้เก็บเที่ยงเก็บตีหนึ่ง
ก็ถือว่าเที่ยงคืนซะเนาะพี่นิ้งเนาะ
เที่ยงคืนกว่าแล้วเนาะ
คุยกับบอร์ดเพิ่นก็จะเข้าเนาะ
แม่น
เออซอยไปรอได้เดี๋ยวค่อยค้นให้
ก่อนเนาะ
สู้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 เรื่องพักผ่อนเจอกันไหม คุณทีมงานเราบุกกันอย่างเดียว
วันนี้ใจ
อันนี้
สวัสดีครับพ่อเฒ่า
ว่าแตกเลยพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อเฒ่า สวัสดีครับพ่อเฒ่าสวัสดีครับ
ว่าแตกเลย จัดตุยจัดตอด จัดเอือด คุยกันเรื่องงานเรื่อง
กินเสียนน้อยกินเสียนกินเสียนจุจุจุ เดี๋ยวเข้าไปหาได้เข้าจัดได้เข้าจัด
จันเตยว่าหัวช้าไปเลยจันเตย
ไว้แล้วครับไว้แล้ว
มันเขาแห้งเนาะเด็กเนาะ เมื่อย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 บุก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  เดี๋ยวค่อยเบิ้งตอนสุกด้วยพี่น้องตอนเนื้อแดงๆผมไม่ได้ทายดิ ตอนเนื้อแดงๆไม่ได้ทายประกล้าทายพี่น้อง เบิ้งอาจารย์บิว อูเพียนปะ
อูเพียแล้วเรียบร้อยครับ
เพียอูเพียทีมงานครัวแตก
เอาคุยกับผมครับพี่กับทีมงานครับ โอเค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 
เบิ้งบรรยากาศอีกตอนที่กับเขาแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ผู้ใหญ่ตื่นก็ดี
ทายต่อครับผมหลังจาก <laughs> กินจู้เนี่ย อาจารย์บิว อาจารย์สัน สันสาวชาแนลนี่
อาจารย์สัน
อันนี้อาจารย์ขาว
ครับ
สวัสดีครับ
พี่เอกผมเองครับ
อาจารย์ขาวหนุ่มเมืองแม่น้ำมูล
เห็นยังอาจารย์ขาว หมูหุ้ง
เรื่องผมใส่หลาย ใส่หลายแสบหลายผมด้วย
อาจารย์เอิร์ธ
ครับ กุ้งแม่ขั้วใส่
อาจารย์เต้ย
ข้าวก็ได้
นี่หลังจากเล่นแล้วเมื่อคืนนี้พี่น้องกันผมพายไปเตะจูเนื้อ
เป็นแบบนี้นะ
จูเนื้อย้ำคืนตั้งแต่พูดน่ะกำลังมาปิดคลิป เมื่อวานนี่ยากไปเอาคีย์บอร์ดให้เพื่อน นี่สาวจอยชาแนลสาวบะฮุง
สวัสดีค่ะ ร้านมะฮุงใจเอฟซี
อาจารย์ เป็นไดฟื้นแล้วดิ กับของมีอย่างในบุญ
ผัดหมูแซ่บอยู่เด้
น้ำจิ้มพี่น้อง อันนี้หลังจากไล่เสร็จเมื่อคืนนี่พี่น้องครับ หมูนะ หมู แม่ครัวเราก็เหมือนเดิมนะครับผมแม่เตี้ย
สวัสดีค่ะ
แม่เตี้ยแม่เตี้ย
กำลังอ้วนหมูจ้ะ เฮ็ดหมูบักนาว
โอ้ทำหมูมะนาวนะครับ อันนี้คือตอนเช้าได้พี่น้องมือแรงนี่จัดใหญ่จัดเต็มที่เก่าครับผมนาริตะไล่ครั้งที่22อีกมือหนึงครับผมมือนี่ถือว่าเป็นมือแถมมือแจกมือแถม
ว่าขนาดใหญ่ไว้
ทีมงานอาจารย์ดนตรีกับปืนกันแล้วครับผม ตอนนี้ก็เตรียม ตัวพักผ่อนจักหน้อย4-5 โมงแรงน่าจะไป standby อีกนะพี่น้องรอ นะครับผม มวลซืนหัวแซวกันแท้แน่นอน
กินมาว่า
เก็บคลิปยุคครัวนะครับผมช่วงนี้ไม่ได้คลิปยุคครัว
อยู่ขั้วครับ
ยุคครัวอย่างเดียว
แต่ว่าไม่ขั้วกระดังแล้ว ขายไม่ขั้ว ขายไม่ขั้วครับผมไม่ขั้วก็ได้ครับผมไม่อยากกินเลย
เออ ที่เมต้อยมันไปตลาดบ่
แม่นจ้ะ
ที่เมต้อยไปตลาดอยู่นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาหอดเที่ยงบ่ายเนี่ยนะเฮา
อ๋อทีมเอนุชากับนุ่นธิดาพร มาหอด ประมาณบ่ายพี่น้องเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละ
เตรียมไว้เขาเจ้ามา
น้อยหน้าแบบคล้ายๆว่า
มึงโหลดกระเป๋าพี่น้องเอ้ย
มาเด้อครับกินข้าวครับผม
ครับไร
ยอดอาหารนะครับ
ทำไมไล่ประจำนะมันบ่ต้องห่วง
น้อยหน้าได้
โซเลียยังกันหมู่นะตีน
อะไรครับไม่มีอะไรครับผม ไม่ได้สูเล่เลย
ขึ้นเป็นได้ยันอยู่เมื่อยวะ
เมื่อยครับ
ทั้งเมื่อยทั้งมวล
ครับ
สุดยอดมือกล่องก็เลยไม่ลุกไปขี่ไปเยี่ยวเลย
ไปใส่เลย
ไม่ลุกไปขี่ไปเยี่ยวเลย
ไม่แน่แต่หนุ่มมาซอยสองเพลงสุดท้ายครับ ก็ได้ปลดปล่อย
สุดยอดสุดยอด
ทำไมไม่เกี่ยว
เฮ็ดไปโดนน้ำเย็น
อุ้ยมันจะเข้ม อาจารย์ขาว อาจารย์ขาวตำบักหุ่ง
ทำไมอ่ะ
บรรยากาศนะครับผมบ้านพักพี่น้อง ฝนแดดเปรี้ยงๆเลย มาบางช่วงไทยเวียนฝนตกว่าซั่น แล้วมื้อนี้แดด แดดสองมื้อแล้วพี่น้อง
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เนาะใหญ่เนาะ ว่าเป็น บ้านไปเรียนบ้าน ไปเรียนบ้านเรื่องหมู่บ้าน ไปนั่งเรียนเอ้าไปนั่งขาวไม่ โดน
เอาบ่
นับ2 โมงไป2 โมงเนาะที่ใด
อ๋อซื้อไม้เมื่อวานเลย
กับ5 โมงเช้าครับ
เอามาหาถามโมงเสาเลย
ครบทุกคนแล้วปะเนี่ยไม่ต้องงานกันแล้ว
สบายเลยขึ้นไฟของมัน
ของไฟของมันของติดซื้อไปพร้อมไม้ติดซื้อไปพร้อม
คนเสียงก็สบายเด็ก
เออ
ที่เขาก็
ลองไม้ไม้
ง่ายกว่านี้ไม่ไปไม่
ปรับเสียงแบบเขาก็ เสียงโทนเสียงไผเสียงมันนะครับไม่ต้อง ญาติกันเลยบัดนี้
ไม่พ่อพี่ก็มาอีกตัวนึง
ฮะ
พี่ก็มาอีก
มามื้อเดียว
แล้วโมโหครับ
โอ้ซื้อไปอีกแล้ว
ของแม่กว่ามีอยู่บ่ไหม
ไม่เห็นยังไง
ของแม่กว่ามีอยู่ป่ะอ้าวว่าฮัลโหลฮัลโหลมากินข้าวเด้อลูกลูกกันเด้อ
ขอทานเลย
ได้เวลากินข้าวแล้วครับอะไรนะ
บ่เอาออดว่านะทีนี้ก็ออดว่าตี
กด
พ่อเดี๋ยวมา
กินข้าวแล้วตี
อย่าเป้าบ่ทันแล้วพ่อเดี๋ยวบอกล่วงหน้านะ
ทีมงาน
ตลอด
ทีมงานเฮฮา หลังจากเมื่อยแล้วก็เฮฮาปลดปล่อยครับผมพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนนะครับ โอ้บ่ไปพักผ่อนแล้วมื้อนี้
อย่าว่าพักผ่อนเถอะมื้อนี้มือนัก
ไม่ได้ก็
มื้อแรง
มีนิดหน่อยเนาะว่าก็ให้พวก
มือแรงทีมงานแสงทองฟินแลนด์
เฮาก็คือจัก10เพลงบ่อาจารย์
แล้วแต่บอร์ดเห็นบอร์ดบอกประมาณนั้นแต่ว่าน่าสิเน้นๆเลยก็คือดาวฟ้าปิ่นทีมงานดาวฟ้าปิ่น
อ๋อ โอ้โชค
ทีมงานไอ้อนุชากับ
โอ้
นุ่นธิดาพรครับผมเต็มที่ไปเลย
ได้นุ่นธิดาพร ฝนดาดาวัน
โอ้หลายพร้อมโอ้หลายคนนี่นุ่นธิดาพรบ้ายังก็ท้องเดช
ตัวเด่นสุดคือเด่นสุดคือ เนี่ยก็แล้วอ่ะ
นุ่น นุ่นมันติ
เอาบักซี่เทียนแม่เนี่ย
เพราะว่าไอ้แหวนนะนักแดนเซอร์นั่นน่ะ
นักหนึ่งค่ะ
อ๋อ โอ้เดนเซอร์มาคู่หนึ่ง
โมแมนนี่หลายคนจะคนรักเอาแสดงนำเด้แหวนเนี่ย
อ๋อ
ชื่อแหวนเสีย
เอาแม่ลูกค่ะ
คลิปนี้นะครับพี่น้องเก็บบรรยากาศตั้งแต่ซอยจุมือซ้อมไงเอานี่มาปิดคลิปมือเล่น
ตักแล้วใส่ได้เลย
ปิดคลิปมือเล่นเซตเลยพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่ครัวหลังจากทีมงานฟื้นแล้วประมาณเที่ยงพี่น้องตอนนี้ลุกขึ้นมากินข้าวกินน้ำครับผมพักผ่อนหลังจากพักผ่อนเมื่อคืนนะครับผมเหน็ดเหนื่อยจากเมื่อคืนก็ พักผ่อนวันนี้เตรียมลุยงานต่อตอนเย็นนะครับผม หมูมะนาวเสร็จแล้วคุณนะ
จะเอาของแม่
เอาคลิปนี้ว่ายังไรขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อครับผมที่การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์เบิร์ดสูทุกคนครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ